สวัสดีค่ะ พี่เล็ก Schoolshop ค่ะ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะคะ จะเป็นสมุดบันทึกการอ่านนะคะ กระดาษจะใช้210 แกรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นปกปอนนะคะ ส่วนเนื้อจะใช้กระดาษ 60 แกรมค่ะ แบบนี้นะคะ เนื้อจะลื่น เวลาพิมพ์ออกมาแล้วสีจะสวยนะคะ แต่ละโรงเรียนก็จะพิมพ์สีดำก็มีสีม่วงก็มีนะคะ ตัวนี้จำนวนแผ่นจะอยู่ที่ 19 คู่ค่ะ หรือ 38 ใบ รวมปกเป็น 40 นะคะ สันเย็บลวดนะคะเนี่ยของเราจะทนค่ะ เนื้อจะลื่นเวลาพิมพ์ออกมาแล้วสีสวยค่ะ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเราติดตามเราได้ทางแอดไลน์ Schoolshop นะคะ สวัสดีค่ะ